มึงกล้าชนรุ่นพี่เหรอ
ผมขอโทษครับพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ขอโทษมึงไม่พอว่ะ กูว่า มึงช่วยเป็นกระสอบทรายให้รุ่นพี่กูหน่อยดิ รุ่นพี่กูอ่ะเขาเป็นนักมวย ช่วยมาเป็นคู่ซ้อมให้รุ่นพี่กูหน่อยดิ
นี่ถึงขั้นเอาคนนอกมาหาเรื่องเพื่อนกูเลยเหรอวะ
มึงหลายทีนะ คราวก่อนก็ครั้งหนึ่ง มึงแน่ใจเหรอคราวนี้มึงจะเสือกอีก แต่ถ้ามึงกลัว 2-1 ก็ได้นะเว้ย พี่กูไม่กลัวใครอยู่แล้ว
กูว่าหนีเหอะ อย่างนี้เรื่องเลย
กูไม่ใช่พวกมีปัญหาเว้ย มึงถอยไปเถอะเดี๋ยวกูจัดการเองมึงถอยไปเถอะ ไปดิ มึงใช่ เล่นน้องกูอะ
เออ เล่นแม่งเลยพี่
มึงเอาปะ
เข็มขัดร้อนมีดวะ
มาดิ
ไม่เหรอวะเออนั่นดิ ไปดิไปเถอะเฮ้ยไฟไหม้นี่ไปดิเฮ้ย โอ้ย
เจอกู
ครั้งนี้กูแค่เตือนนะ แต่ถ้ามีอีก มึงเจอกูแน่
ไปดิ ไปดิอย่ามามึงอย่าเข้ามามึง
ไป
อ้าว หยุดทำไมอะ ไฟไหม้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องวิ่งหรอก ไฟไม่ได้ไหม้
ฮะ
คือ กูเป็นคนกดสัญญาณเองอะ ก็กูไม่อยากให้มึงมีเรื่องไง
นี่มึงทำให้วุ่นวายกันทั้งโรงเรียนเพราะเรื่องแค่นี้นะ
แต่ถ้ามึงต้องมาเจ็บตัวเพราะกูอีกอะ สำหรับกูมันคือเรื่องใหญ่ เออ กูมีเรื่องทีไรอ่ะ มึงก็อยู่ข้างกูทุกทีเลยเนาะ
ไม่กูก็มึงอ่ะ มันต้องมีคนเป็นตัวซวย
กูนี่แหละตัวซวย แต่โชคดีที่มีมึง ขอบใจนะเว้ย
เอาจริงๆนะก็ดีแล้วแหละ จะได้เลิกเรียนเร็วๆ
แหมมึงเนี่ยนะ ไป กินน้ำกันดีกว่ากูคอแห้งพอดีเลย
เออเมื่อกี้ไม่ได้กินเลย
อืมใช่เมื่อกี้ไม่ได้กินเลย
ตกลงเมื่อกี้มึงแกล้งกูปะวะ
ฮะ ไม่มีมึงคิดมากใครแกล้งมึงไม่มีหรอก